สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันจันทร์นะคะ สำหรับที่พี่ต้องไปทำงาน วันนี้วันจันทร์ที่ 13 ค่ะ ชีวิตข้าราชการบ้านๆ ทุกคนว่าทำไมพี่ถึง <coughs> ขอโทษค่ะ คือภาษาใต้ ทำไมต้องแขบตาลีตาเหลือก ใช่ไหม ว่าพรือต้องแขบตื่นทำงานตาลีตาเหลือก <laughs> ไม่ใช่สาเหตุอะไรเลยค่ะ งานไม่เสร็จค่ะ วันนี้วันที่ 13 วันที่ 15 เช็คอาหารกลางวันของโรงเรียนใหญ่ต้องออกค่ะ ดิฉันนักวิชาการศึกษา ไม่ได้ทำให้ครูเลยค่ะ คือยอมรับความผิด ยอมรับความผิดว่า ไอ้ยาเลยคือ เสียงานมาก เสียงาน เสียการมาก 2 เดือนที่แล้ว มีที่มาที่ไป เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟัง ว่าสาเหตุที่มาที่ไป ที่ทำให้เสียงานเสียการ เพราะอะไร ขอโทษนะคะ คือที่ต้องทำ ที่ต้องเช็ดหน้าไปกัน คุยไปกัน ทำงานไปกัน ก็คือว่านี่คือคลิปของข้าราชการบ้านๆ ก็คือที่อยากจะให้ทุกคนดูคือไม่ได้มีอะไร ชีวิตก็แค่ชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่อยากจะเล่าสู่กันฟัง แต่นี่แค่เริ่มต้น ว่าทำไมชีวิตของข้าราชการบ้านๆ คนนี้ ถึงมาถึงจุดๆ นี้ ถึงมา ณ จุดๆ นี้ ถึงพรือได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยว ก็คือนี่แค่เป็นการเริ่มต้นทำความรู้จักกันของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวพอทุกคนรู้จักมากกว่านี้ บางทีไอ้ไรบ้านๆ ที่คุณคิดไม่ถึง มันคือเรื่องจริง บางทีเรื่องจริงของคนเราอะ มันยิ่งกว่าละครนะ <laughs> คือมันมีสาเหตุที่มาที่ไปว่าทำไม คือพี่ ทุกคนคิดว่าเป็นข้าราชการ อุ้ย ดูโปรไฟล์ดีมาก ยอมรับค่ะว่าดี ยอมรับค่ะว่าฐานะทางบ้านคือปานกลาง ไม่ใช่คนรวยหรือว่าไม่ได้คนลำบาก โอเค แต่มีที่มาที่ไปว่าพรือ ทุกคนที่เห็นคลิปนี้คิดว่า เฮ้ย ไม่ใช่สิคุณ วันนี้ที่ 13 แล้ว ทำไมคุณทำเช็คให้โรงเรียน เพราะว่าคลิปของพี่ทำ พี่ลง TikTok พี่ลง YouTube เดี๋ยวข้าราชการจะเห็นว่า มันไม่ใช่ มันต้องทำตั้งนานแล้ว เพราะครูส่งมาตั้งแต่วัน 20 เมษาค่ะ ถึงกับพี่ทำอะไรอยู่ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวค่ะ คือยอมรับว่าทำทัน แต่ว่าที่ว่าต้องแคบตาลีตาเลือกแบบนี้เพราะมีที่มาที่ไป ที่มาที่ไป คือ คุณแค่รู้ว่า สมน้ำหน้าตัวเองเท่านั้น เดี๋ยวหลังจากนี้จะบอกว่าอะไร <laughs> ก็คือไม่มีอะไรค่ะ ชีวิตข้าราชการบ้านๆบ้านมากคือชาวบ้านธรรมดา เป็นชาวบ้านธรรมดาคือโชคดี โชคดีที่ว่าได้มารับราชการใช่แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ใช่ไหม บางที่การรับราชการของคนหลายคน คือเขาเรียนจบปริญญาตรีมา ซึ่งคือเขาสอบได้มาถึงก็นั่งโต๊ะทำงาน แต่พี่ถ้าว่าข้าราชการท้องถิ่น ถ้าว่ามาจากครู มาจากครูศูนย์เด็กเล็ก ทุกคนจะรู้กันกว่าที่คุณจะมาอยู่จุดนี้ คุณผ่านอะไรมามั่ง คือบอกตรงๆว่า ชีวิตของพี่ พี่เริ่มทำงานตั้งแต่ ขอพูดภาษาใต้นะคะเพราะคนใต้ พี่เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ22เคยได้ยินไหม โปรโมชั่นสร้างศูนย์แถมครู คือพี่ค่ะ โปรโมชั่นสร้างศูนย์แถมครูคือพี่ เพราะว่าเมื่อก่อนคือมันเพื่อคือมันศูนย์เด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นอะไรที่ว่า คนไม่รู้จักนะอย่าว่าแต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเลยค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลประสงค์ คนไม่รู้จักคืออะไร คืออะไร คนไม่รู้จัก คนเพิ่งมารู้จักว่าอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลประสงค์คืออะไร เมื่อ10 ปีที่แล้ว เพราะว่าหน่วยงานนี้ตั้งขึ้นมา ถ้าว่าพี่จำไม่ผิดนะ40 ปีเหรอไม่น่าถึงใช่ค่ะ นี่คือโปรโมชั่นสร้างศูนย์แถมครูค่ะพี่มา หน้าที่การงานของพี่มาตั้งแต่เป็นครูจ้าง ครูจ้าง <laughs> เมื่อเดี๋ยว22 21 ปีที่แล้วโอเค ก็คือคิดเข้าว่าเด็ก จนมาเงินเดือน 4,700 4,700 เสร็จ 7,000 ว่า 7,000 ว่าเสร็จ 9,000 ว่า 9,000 ว่าเสร็จ10,000 กว่าบาท ก็อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ 20 กว่าปี ใน ที่ถามมาเพื่อ ในวงการท้องถิ่น วงการท้องถิ่น ก็คือพี่เป็นมาตั้งแต่ลูกจ้าง ลูกจ้างรายวัน ลูกจ้างชั่วคราว ลูกจ้างประจำ จนว่ามามีกรณีพิเศษ เฉพาะครู สอบกรมให้กรณีพิเศษ โอเค พี่โชคดี สอบได้ โอเค แต่กว่าจะได้ คือ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่ากว่าจะมาอยู่จุดๆ นี้ ตอนนี้พี่อายุ 42 พี่บรรจุมา 7 ปี พี่เพิ่งมาได้บรรจุมาตอนปี 58 นะคะ โอ้โห ชีวิตคือ ชีวิต พี่ไม่รู้ว่าชีวิตคนอื่นผ่านมาแบบพรือ แต่ชีวิตการทำงานในวงการท้องถิ่นของพี่ คือ พูดได้คำเดียวว่า โคตรมันฮา ก็คือพี่แค่อยากเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังว่า ว่าคนคนหนึ่ง คือเรากว่าจะผ่านมาอยู่จุดๆ เนี้ย บางคนชีวิตอาจจะเจอมาหนักกว่าพี่นะ โอเค แต่พี่ว่าชีวิตพี่คือ หันกลับไปมองข้างหลัง โอ้ ผ่านมาได้ คือ สุดยอด คือง่ายๆ ง่ายๆ คือไม่ได้อะไรมากเลยค่ะ แค่เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิด ซึ่งก็ชีวิตคุณจะเปลี่ยน <laughs> แต่การเปลี่ยนความคิดของพี่ครั้งนี้ ชีวิตพี่เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนดังพลอกเลย ก่อนที่จะเปลี่ยนดังพลอก คือสึนามิเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าสึนามิอะไร บอกว่าชีวิตพี่ ถ้าทุกคนติดตาม เดี๋ยวทุกคนจะรู้ไปทีละนิดทีละนิดว่า เฮ้ย เจออะไรมา คนอื่นอาจจะเจอมาหนักกว่าพี่ แต่ทำไมเขาไม่เลือกที่จะพูด เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนพี่ คือพี่อาจจะคิดนอกกรอบนะ พี่เป็นคนคิดไม่เหมือนเพื่อน ความคิดพี่คือนอกกรอบ คือทำไมพี่หันออกมาพูด หันออกมาเล่า ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่ทำงานนะคะ นี่คือเรื่องชีวิตพี่ ว่าชีวิตพี่ผ่านอะไรมามั่ง คือคนคนหนึ่ง ทุกคนคือกว่าจะมาถึงจุดๆ เนี้ย คือทุกคนไม่มีใครดีมาตลอด ถึงไม่มีใครเลวมาตลอด คือชีวิตคนเราอะ มีทั้งผิดทั้งถูก ทั้งผิดทั้งถูก ทั้งการเรียนรู้ ทั้งลองผิดลองถูก กว่าจะมาถึงจุดๆ นี้ แต่การกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่การทำตัวของเรา แกก็ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่บางทีชีวิตก็มาเล่นตลกกับเรา บางทีบททดสอบของชีวิตในแต่ละคน มาแบบ <coughs> บอกได้คำเดียวค่ะ มาแบบว่า ขออนุญาตนะคะ บททดสอบของชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนบททดสอบเล็กๆ บางคนบททดสอบคือ ย่อยย่อยแบบช็อก ช็อกจนว่าหันไปกลับ เฮ้ย ฉันผ่านมาได้ไง คนอื่นอาจจะเจอหนักกว่าพี่ แต่ที่พี่ออกมาพูดเพราะพี่ ในคลิปพี่จะดูได้เลยว่า กำลังใจที่ดีที่สุดคือการสร้างกำลังใจให้ตัวเอง การรักตัวเอง ถ้าเราไม่รักตัวเอง เราไม่สร้างกำลังใจให้ตัวเอง เราไปมองหากำลังใจจากคนอื่น ไปมองหาความรักจากคนอื่น ชีวิตนี้คุณจะหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้นะคะ นี่ก็คือคลิปสั้นๆที่เป็นการ